รู้ค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะ เราก็มาดูการหาแรงลัพธ์แบบวิธีการคำนวณนะคะ อย่างไรเดี๋ยวนักเรียนมาดูว่า มี แบบคำนวณเนี่ยแสดงว่าต้องมีแรงรับออกมาเป็นตัวเลขถูกไหมแล้วก็ไอ้บอกทิศทางด้วยว่าทิศทางเนี่ยไปทางไหนวิธีดูนะคะ แบบแรกก็คือแบบ ออกแรงไปทางเดียวกันแบบที่หนึ่งออกแรงไปทางเดียวกันต้องมาเอาแรงมาบวกกัน และถ้าเกิดแบบที่สองหมายความว่า ออกแรงไปทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะต้องเอาแรงมาลบกัน ทีนี้ ทางเดียวกันเอาสมมติเอารูปแรกไปทางเดียวกันยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยลูกศรมีแรง A กับแรง B มีผลักวัตถุเนี้ย ไปทางเดียวกันเหมือนว่ามีคนสองคนใช่ไหม มีคนสองคน ผลักวัตถุนี้ คนสองคน ผลักไปทางเดียวกันนะคะทีนี้ จะมีแรงลัพธ์เท่าไหร่วิธีการคิดแสดงว่าไปทางเดียวกันครูบอกว่าต้องมาบวกกันใช่ไหมเอาวิธีการหาแรงลัพธ์ แรงลัพธ์ของเราเราก็เขียนเลยแรงลัพธ์เท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับแรง A บวกกับแรงอะไรคะแรง B เพราะแรง A เราเท่าไหร่แรง A เรากับ3นิวตันใช่ไหม แรง A ของเราเท่ากับ3นิวตันเราก็เขียน3บวก B B ของเราเขียนนิวตัน5นิวตัน ก็เขียน5ลงไป เราก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ8นิวตัน แรงลัพธ์ของเรามีค่าเท่ากับ8นิวตันมีทิศทางไปทางไหนคะ ทิศทางไปทาง มีทิศทางบอกทิศทางด้วยมีทิศทางไปทางขวา ทิศทางของแรงเขียนทิศทาง ไปทางขวาชี้ไปเลยค่ะโอเคนะคะเนี่ยมีแรงลัพธ์ของเราก็คือเท่ากับ8นิวตันมีทิศทางไปทางขวาทำลูกศรชี้ไปอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ต่อไปแบบที่สอง ทีนี้มาดูแบบที่สองบ้าง แบบที่สองนะคะเอามาดูแบบที่สองรูปนี้ บอกว่าทิศทางถ้าเกิดออกแรงทิศทางตรงกันข้ามนี่แต่ว่าทำมุมกัน80 180นะเนี่ยตรงกันข้าม180เลยนะคะ อันนี้ทำมุมกันเท่าไหร่เนี่ยไม่ทำมุมกันเลยคือ0องศานะคะอันนี้180ทิศทางคนข้ามทีนี้มามอง ยังไงเรามาดู มีแรงสองแรง B กับ C B 5นิวตัน C 3นิวตัน เราก็มาเขียนแรงลัพธ์ แรงลัพธ์ นะคะ แรงลัพธ์เท่ากับ แรงของ B เอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยนะคะนี่ตรงกันข้ามมาลบกัน นะคะก็เหมือนอย่างเงี้ย คนสองคนผลักฝั่งนี้ผลักไปอีกคนนึงก็ดันเอาไว้ ดันวัตถุเอาไว้ถูกไหม ดันวัตถุเอาไว้ มันก็ผลักกันสองข้างเนี่ยทีนี้แรงลัพธ์เราก็ได้เป็นส่วนทางกันไงทิศทางตรงข้ามคือส่วนทางกันมาลบกัน แรง B แรง B มากกว่าใช่ไหม5นิวตันลบกับแรงที่น้อยกว่า ก็คือลบกับแรง C เราเขียนก็แรง B มีค่าเท่าไหร่ แรง B มีค่าเท่ากับ5เราก็เขียนแรง B เท่ากับ5 5ลบอะไร นะคะ5ลบกับ3นิวตันC มีค่าเท่ากับ3นิวตันเหลือเท่ากับเท่าไหร่ เหลือเท่ากับ2อย่าลืมโทษนะคะตรงนี้นักเรียนต้องเขียนหน่วยด้วยนิวตันนะคะหน่วยนิวตันได้2นิวตันแรงลัพธ์มีทิศทางไปทางไหนทิศทาง เขียนทิศทางด้วย ทิศทางของแรงไปทางด้านที่ แรงไหนมากกว่าก็ไปทางทิศทางนั้นเพราะฉะนั้นแรงที่มากกว่าคือแรง5นิวตันแรง B ใช่ไหมแรง C น้อยกว่าเพราะนั้นทิศทางไปทางไหนคะแรงลัพธ์ทิศทางก็ไปทางเดียวกับ B B มีค่ามากทิศทางก็ไปทางเดียวกับ B เราก็เขียนนี่คือทิศทางของแรงนะคะไปทางเดียวกับ B นะ โอเคนะคะนักเรียนอันนี้คือการหาแรงลัพธ์แบบคำนวณแบบที่1และแบบที่2แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ